เข้าเกม จอย
พรุ่งนี้KaoKung Kub มีคลิปใหม่นะครับ
เหรอ
คลิปอะไรครับ
เสียงโคตรกรุงศรีอยุธยาเลย
เรากด report เรากด report อยู่
มันเป็นคลิปเกมที่เราเล่นด้วยกันเนี่ย
อยากเห็นKaoKungบิน
บินไปไหนอะ
<chuckles>
บิน
<laughs> บินไปไหนล่ะ
บินอ่ะก็บินเลย แบบบินไปเลยอ่ะ
เออเอา
เออโคตรปัญญาเลยอยากเข้ามาอะไรกัน
คุณกดเพย์มาคุณกดเพย์มา
ยังยังอีก ยังอีก ยังอีก
เอาหน้า
เนี่ยอันนี้คือกำลังถึงโรงเรียนแล้ว
อ๋อเนี่ยโรงเรียน
นี่อะ
อ๋อโอ้โรงเรียนโคตรหมอกเลยเหี้ย
ถึงประตูแล้วเนี่ย อันนี้ประตูหรือเปล่าครับ
โอ้ยเหี้ยมึงยังจะมีอีกเหรอวะ
เรียนอยู่ไอ
พาวสตูดิโอ
เอ้ยอันนี้ส
พอเรา แม่
ตูดิโอเขาเนี่ย
พรีเซนต์ ภูมิใจเสนอ
เอ้ย ใช่โรงเรียนประถมศึกษาปะครับเนี่ยหรูจังเลย
เฮ้ย 6 p.m. ความยุ่งเหยิงเมื่อ
ทำไมมันนานจังวะ
80 ปีก่อน
ไอ้เหี้ยโรงเรียนอย่างสูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเกมนี้มี jump scare และไฟกระพริบโปรดเล่นด้วยความระมัดระวัง
คำเตือนเกมนี้มี jump scare และไฟกระ พริบ
โรงเรียนอะไรวะมันจำลอง
กดเล่นด้วยความระมัดระวัง
อุ้ย เชด
พรุ่งนี้มีงานกีฬา
เอ้ย
นะ
เฮ้ย
มีภาคไทยด้วย
แค่ไหนอะ
ได้ วันนี้ก็ได้อยู่ช่วยงานโรงเรียนจนเย็นเลยนะเนี่ย
โคตรเฟี้ยวอะ มียันด้วย
จริง
เอาอะ
ผมบอกให้คุณเล่นตั้งนานแล้วคุณไม่เชื่อผมไง
ม.4/3
เฮ้ย
ขอบคุณมากค่ะนักเรียน
มึงใครเนี่ย
เฮ้ย
ที่มาช่วยงานรีบกลับก่อนนะคะ
ไอ้ครูการินมั้ยน่ะ
นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะ6
ครูการิน
โมงแล้ว
ครูแม่งตัวอย่างซีดเลยอะ
จริงไม่ได้เรียนเลย
อ๋อไปไหนอ่ะ
กำลังโหลดอีกแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยดีเนี่ยดีเนี่ยแบบเนี้ย
เอ้ย
ทำไมคอมมึงไปไวกว่าคอมกูวะ
เอ้ยเขาให้เล่นแล้วว่ะ
เนี่ย มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย
อะไรเนี่ย
เย้ชุดนักเรียนดูดิดูตัวพี่นัทดิสัตว์
ลืมแท็บเล็ตไว้บนห้องนี่หว่า
อะไรวะไม่เห็นตัวตัวเอง เฮ้ยกูไม่เห็นตัวตัวเองอะโบ
ไอ้เหี้ยแบบ
เฮ้ยเอ้ยไปเพื่อน
เอ้ยต้องไปห้องชั้นสามอะห้องอะไรวะ
ห้องไหนอะ
ไปเอาแท็บเล็ตในห้องเรียนชั้นสาม
เฮ้ยมีหลอดไอ้เหี้ยมีหลอด stamina ด้วยเปิดเปิดได้ไหม
ไหนไม่เห็นมีรอเลยอ๋อเห็นแล้ว
ในชั้นสอง
ชีวิตจริงผมไม่เดินนำใครเลยผมบอกให้ผมอยู่ตรงกลางอย่างเดียว
เฮ้ยจริงเปล่า
เหลืออะไรอ่ะ
ไหนแล้วมันแล้วประตูมันเปิดไง
ไปเอาแท็บเล็ต
โอ้โหเสียงพื้นแม่งเอียดอะม6/3
ตรงไหนวะ
แล้วห้องม4/3ของKaoKungล่ะ
ไอ้คุณนี้มันมหกกันนะเนี่ย
อ๋อนี่เหรอ
เรามาตึกมหก
ใช่เหรอ
เฮ้ย
ห้องนี้เหรอวะ
ไหนไหนแท็บเล็ตอะครับไม่เห็นมี
ผิดห้องเปล่าวะไอ้เหี้ย
นั่นดิ
เฮ้ย
เนี่ยห้องนี้อะเจอแล้ว
ไหนไหนไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่อยากออกคนท้ายครับKaoKung ออกคนท้ายเลย
ไม่ เนี่ยแท็บเล็ตเนี่ยไอ้เชี่ยแม่งก็โชว์อย่าง
อ๋อเนี่ย เออเก็บเลย
เอาเดี๋ยว
เก็บไม่ได้ใครบังกู
อะไรวะเนี่ย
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 เสียงอะไร
โอ้ยเสียงไรเสียงไร
ไอ้ยักษ์
ปิดวิทยุ
ปิดวิทยุ
ที่ไหน
ไอ้ยักษ์อยู่ข้างนอกเฉยเลย
ไม่ไม่ไม่เข้าไปฟังก่อนเข้าไปฟังก่อน
ไอ้ยักษ์
อ่ะฟัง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 
ฟังฟังอะ
โอ้โหเหี้ยเพลงเพราะจัด
เฮ้ย
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
เอ้ย
เอ้ยพี่รัตอะ
อุ้ย
เอีย
เหี้ย
เฮ้ย
อุ้ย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 
ไม่เป็นไร
เปิดมา
ไม่เป็นไร
โคตรหาอะไรอ่ะ
ครู เฮ้ย
อ้าว
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
ไอ้ออฟ ไอ้ออฟดูนี่
เฮ้ย
อยู่ที่
เอา
เฮ้ยเมื่อกี้กูอยู่ด้านนอกทำไมมันดึงกูเข้ามา
เสียงดังเนี่ย
ครูแม่ง
อ่ะ
เอา
โคตรเอ๋อ
cutscene เนี่ย แล้วนี่มันกระดาษอะไรวันนี้
เอาชีวิตรอดจากผีของอาจารย์ซามอนสี
ไอชีวิตรอด
ฮะ
ปลามังสี
อะไรอะเนี่ยห้องที่มีประตูจะปลอดภัย
อะไรอ่ะ
น้ำเศษผมผสมตะปูไปเผา น้ำเศษผมผสมตะปูไปเผาโอเค
อ๋อ
อ๋อห้องที่มียันจะปลอดภัยก็ห้องนี้ไงก็ไม่ไปไหนละ
แล้ว จุดไฟหนึ่งเผาผมและเล็บสาม
แม่เย็ดไอ้ออฟ
แล้วไปหาจากไหนเนี่ยไอ้เฮีย
ข้างนอกอะ
ไปที่
ต่อข้างนอกอย่างเดียวแล้ว
ไปนะครับผมไม่นำแล้วผม
เห็นเลย
น้ำเองมาผมเดือด
เฮ้ยเวอร์ไปเปล่าห้องนี้ห้องอะไรเนี่ยเปิดได้ด้วย
ห้องที่มียันปลอดภัยนะจำไว้
เอ้ยคุณไปไหนกันเนี่ยผมอยู่คนเดียวเนี่ย
ออกมาดี
ไอ้อ้วนไอ้ความ
ไอ้ความ
เราควรเปิดห้องที่มียันเอาไว้ทุกห้องเลยไหม
จะกิน
เนี่ยห้องนี้มียันเหมือนกัน เอ้ยถ้าห้องไหนมีห้องไหนมียันอ่ะมันจะไม่มีอันนี้เว้ย
ก็ห้องเดิมนี่
แป๊บนึงเพิ่มเสียงแป๊บนึง
เสียงอะไร
โอ้โห
อะไรอ่ะ
เสียงอะไรวะ
เสียงใครเดิน
ใครมันจะมาโรงเรียนตอนนี้วะไอ้เฮีย
ของก็ 6/1มี
บ้าไป
อ่านกีฬา
ยันนะ
เอ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่างมีคนเดินข้างล่างมีคนเดิน
ไหนไหน
ไหนไหน
ข้างล่างอะ
ไอ้นั่นไง
ไม่เห็นมีเลยKaoKungมึงมั่วแล้ว
ไม่มีเลยอ้วนไอ้อ้วนดูดีๆอ้วน
ไหนวะ
ไหนอะตรงไหนอะ
เมื่อกี้
ตรง
ข้างหน้าเลยอะ
รอยเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยมีจริงว่ะเยี่ยมีจริงมีจริง
วิจริงวิจ
อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ถ้าเจอภาพมันจะซูมน่ะ
ไอ้อ้วนวิ่งไอ้ควาย
ไปไป แอบก่อนเลยเหี้ย
คุณครู
ไหนวะ
เฮ้ยปิดไมค์กันเหรอ
เฮ้ย
กีฬาพ่อไงเหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย
เปิดดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าคุยมา
โอ้ย
เฮ้ย
คุณครูมาทำอะไรครับ
ใครมันขังกูวะเหี้ย
มึงโดนอะไรปะ
ออกมาออกมามาเอามาเลยเอามาเลยมึงกลัวอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งไม่ฆ่าผมเลยนะ
เออมาเลย
ใช่เหรอ
เฮ้ยเดินน้ำหน่อยเออกูเดินน้ำก็ได้เฮีย
เขาก็
แล้วมัน
ดิบคือ จุดไฟหนึ่ง
ไม่
แล้วก็เผา ผมและเล็บสามพี่นัท
ไม่เดินไปทั่ว
เฮ้ย
อ่านขวาบนอ่านขวาบน
ไปเดินฝั่งนู้นก็ดีไปเดินฝั่งนู้นก็ดี
เออ ก็รู้แล้วนะมันจุดไฟนี่คือจุดอะไรวะเฮ้ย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 
อะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ยแบบเฮ้ยเยอะ
เฮ้ยทำไมวิ่งไวกันจังวะ
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ยทำไมวิ่งไวกันจังอ่ะ
กดชิปดิกดชิปดิ ปิดตูแม่งเลย ปิดไม่ได้ปิดไม่ได้
เยอะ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 
เกมไม่จะเดินให้ไหมเนี่ย
อุ้ยเหี้ยมาแล้ว มาแล้วเหี้ยอยู่ข้างหน้าเลย
เฮ้ยประตูหลังไม่ติดอ่ะเหี้ยประตูหลังอ่ะ
มันมียันมันเข้าไม่ได้
อยู่ข้างหน้าเลย
อ๋อมียังเหรอ
อยู่ข้างหน้าเลย
ประตูหนึ่ง
โอ้โห
โอ้ย
ตายเหรอ
ให้เกิดใหม่ได้ไหม
ไอ้อ้วนตาย
ไม่รู้
ได้ไหม
เขาเกิดใหม่ได้
ไอ้อ้วนปวดหัว
อ๋อ
โอ้ยเฮีย
ห้องนี้มีอะไรไหมไฟสีแดงอ่ะ ใช่ไหม
เจออะไร
ผีอันเนี้ยตะปูอ่ะ เก็บมาละ
เสียง
เฮ้ยกูเจอเฮ้ย
เจออะไร
แล้วมัน
เฮ้ยเฮ้ยกูเจอเส้นผมกูเจอเส้นผม
แล้วมันจะ
กูก็เจอ
เอาไปเผายังไงอะ
เอ้ย กูเจอตะปูไม่รู้
แล้วมันมีเสียงอะไรเฉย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  เฉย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  มาหาหน่อยดิ
ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์
วู้วิ
อยู่ไหน
คุณจะปล่อยผมทิ้งไว้คนเดียวนะ
เฮ้ยเดี๋ยวกู
ไอ้ผีอยู่กับผมม5/2
อยู่ไหนนี่
มาแล้ว
วิ่งวิ่งยาวยาวยาว
ไว้
อะไรอะไร
อะไรวะ
ไอ้ผีอยู่กับผมม5/2
อยู่ไหนนี่
วิ่งยาวยาวยาว
ไว้
อะไรอะไร เออ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ใครไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์
คุงไปดิครับ
ไอ้ยักษ์
ตะคุง
ไอ้ยักษ์
เข้าไปอ่ะ
ครับ
ยักษ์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  ยักษ์โดนผีหลอกมันกูเลยไอ้เฮียมันเกิดห้องเดียวกูเลยไอ้เฮีย
ใช่
ผีอยู่ชั้นล่างค่ะ
กูตามไม่ได้หรอตามเนี่ยไม่รู้ว่ากูตามแม่งเดียวอะไรเงี้ย
ไปชั้นล่างไหม
มาดิมาดิ
แบบนี้
ล่างสุดเลยนะ
เออ
ผีแม่งอยู่ชั้นล่างเนี่ย
ฮะ
มาแล้ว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 
ไอ้เดียไอ้เหี้ยไอ้เดีย ไอ้เหี้ยไอ้เดีย
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับไหนผีอะไหนผีอะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เนี่ยมึงวิ่งหนีใครเนี่ยเมื่อกี้
ก็หนีผีไง
มันมา
อ๋อ
ไอ้ผีไปแล้วผีไป
สวยสวย
อันอีกอันหนึ่งอยู่ข้างล่างนะเฮ้ยเฮ้ย
แล้ว ผีไปแล้ว
โอ้ยเฮ้ยคุณครูเป็นไรครับคุณครู
อ๋อ คุณครูร้องไห้
โอ้ยมาครูมากูแตก
เฮ้ยเฮ้ยเอาคุณทำให้ผมตกใจนะครับ
ก็คงตาย <laughs> ก็คงตาย
อ่า
เออผีไม่อยู่ชั้นล่างว่ะไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งตายต่อหน้ากูเลย
เออชั้นล่างเออชั้นล่างเธอกูตายหายเนี่ย
น้ำเนี่ย
แล้วตอนเกิดแบบมันเกิดในห้องวะหรือว่ามันเกิดตรงไหน
เออ
ในห้อง
ห้องชั้นห้า
มันจะเกิดตรงห้องม.5
กูจอดำ
ตัวโคตรใหญ่
<coughs>
อ๋อ
ไปแล้วไอ้เหี้ยอ้าว
เออผ่านแล้วเว้ย yes yes yes
โคตรง่ายไอ้เหี้ย
นี่ ทำอะไรอยู่คะ
ทำอะไรอยู่คะ ไอ้ลูกครูก็ลงมานอนเนี่ย
<laughs>
<laughs> เป็นไรครับครู
สายดูด
ปูนดูดป่ะไอ้เหี้ย
ไม้ดูดไอ้เหี้ยพื้นไม้อะ
มันไปแล้วใช่ไหม
เฮ้ยแล้วมันไปไหนเนี่ยมันให้กูไปไหนเนี่ย
มันไปแล้วใช่ไหม เดินตาม
เฮ้ยตามยักษ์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 
เดินไปตามป้อมยาม
รับสมัครนักเรียน
ไปก่อนไปก่อนเอาไอ้เหี้ยคัสซีแล้วไหม
เฮ้ยเชี่ยหัวหาย
วิ่งมาหน้าตั้งเชียว
โอ้ยอะไรเนี่ย
เจอครูสมรศรีละสิท่า
เออพี่นัทดูให้
นี่ไงสมอนสี
เนี่ยกูว่าแล้ว
คุณรู้อะไร เล่าให้ผมฟังได้ไหมครับ
คุณ เอ้ย ครับ เราอะไรอ่ะ
หน้าแม่งดูชิบหายเลย
ครูเขาเสียไปเป็น20 ปีแล้ว
เอา
เอาแล้วใครวะ
แกเสียในห้องพักครูชั้นหนึ่ง
เอาพวกคุณฉัน
หมวดภาษาไทยด้วย
เห็นว่าโดนทำของมนต์ดำใส่จนตาย
ดูนะโคตรน่ากลัว
เพราะ
เฮ้ย
ของเราเนี่ย
ไปลบหลู่หมอผี
อ้าว
ไอ้เหี้ยเหี้ยน่ากลัวจัด
อ๋อเนี่ย
เฮ้ยลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
ตัดออกได้
เวลา 18 นาฬิกา
เชี่ยคัสซีน
โอ้โห
เฮ้ยอะไรนี่ครู
เสียงอะไรอ่ะ
เป็นอะไรอย่าง โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหตัวตรงปะเนี่ย
เคารพธงชาติ
ชอบมีคนเห็นแกตอนช่วงโพล้เพล้แบบนี้
เปิดประตูให้ผมออกได้ครับ
แต่ยาแม่งไม่กลัวเลยนะเฮียคนโหด
กุญแจรั้วฉันเอาไว้ในห้องหมวดคณิต
โอ้โหเลยให้กูเข้าไปห้อง
เหี้ย
เนี่ย
ไปเอากุญแจมาเปิดเองถ้าอยากจะออก
หมดคณิต
เจออีกแล้วสมอน
ทำไมมึง
ทำไมคุณถึงไม่ไปเอากับผมเหรอครับ
สีเนี่ย
ไปเอากับผม
ฉันไม่อยากเข้าไปตึกพยอมทองตอนเวลานี้หรอก
ยอมทอง
คืออะไรวะ
ก็ได้
ไอ้เฮียเราต้องมากุญแจนะบร
อะไรคือพยอมทองโชคดีละโอ้โห
โชคดีล่ะ
โคตร
ไอ้ยามเอ้ย
ไอ้เฮียยามควายเฮีย
อะไรอ่ะอุ้ย
ไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้ยเหี้ยให้กูขึ้นไปห้องตึกหมวดคณิตเลยเนี่ยไปดิไปดิ
ตึกใหม่ว่ะ
ตึกหกปะเนี่ยตึกหกปะเนี่ย
ใช่น่ากลัวเดิมอีกไอ้สัส
ไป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 ก่อน ขึ้นยังไงอ่ะ
มันต้องมีทางขึ้นบ้างแหละ
โอ้ยเฮีย
บันได ลิฟต์
มียันนะ
อะไรอ่ะ
อะไรพรุ่งนี้ฉัน
พรุ่งนี้ดิฉันไปต่างจังหวัด
กลับมาลืมเลยเอากุญแจห้องนี้ไปเก็บไว้ในห้องว้
กลับมาไม่ลืม
ห้อง
า
โอ้ยให้กูไปห้องนาฏศิลป์
นาฏศิลป์
อยู่ไหนเนี่ย
อย่าบอกนะว่าเราต้องเจอผีตอนนั้น
เอา
ผีนางรำ
รู้กันอยู่
ผีนางรำ
เดินตามสีทองไปอ่ะให้ถึงสีทองมั้ง
อันนี้นี่นี่นี่ห้องอยู่นี่ห้องอยู่นี่
อ๋อก็ไม่ไกลนี่หว่า
ไอ้เหี้ย แม่งมีโน้ตอีกแล้วไอ้เหี้ยโน้ตบ่อยอย่างวะ
อะไรอ่ะ
นั่นๆ
กลับไปดิ
ผมฝากกุญแจไว้ที่
กุญแจไว้โอ้โหอีกแก
หมวดวิทยาศาสตร์ตึกอ๋อพอดีพรุ่งนี้ไปสัมมนาในต่างจังหวัดกับครู
ไอ้เหี้ยไปตึกวิทย์
สิรินธร
โอ้โหแล้ว
มีเหรอวะ จะบ้าตาย
ต้องไปตึกวิทยาวะจะบ้าตาย
ตึกวิทย์อยู่ไหนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ย
ไปที่ตึกวิทย์
ไอ้ตึกวิทย์
ตึกนู้น
โอ้
โอ้โห ลงอีกลงอีก
ผมว่ามีแน่จังหวะเนี้ยมีแน่จังหวะเนี้ย
ต้องลงอีกเหี้ย
บนสถาบันสุทธาสินโอบนไม่มีเหรอ
ไหนวะโอ้โหตึกนี้เหรอโอเคถึงละ
นี่มัน
อุ้ย
เฮ้ยมึงใครเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย มึงใครอ่ะ
จนหัวใจวายนี่
พี่เบส
พี่เบสพี่เบสพี่เบส
พี่เบส
พี่เล่นบาสจนหัวใจวาย
พี่เบสพี่เบส
โอ้พี่เบส
พี่เบสพี่เบส
มึงใครเนี่ยพี่เบส
พี่เบสที่บอลบอกไหม
โอ้
ไม่รู้
ย
พี่เบส
กลัวจัดอะ
พี่เบสพี่
ฉันก็อยู่กับ
ไม่ ไม่ไปเว้ย
อันนี้มึงเล่นบาสมึงเล่นบาสหรือมึงโดนเหี้ยเนี่ย
มึงเล่นบาสหรือมึงโดนรถชนอ่ะ
เจวาย
กรีดปากปะวะ
ไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
เออ เอ้า
เอ้าตายคนแรกเลยอะอะไรอะ
โดนอะไรอ่ะ
อะไรวะ
เอาเกิดแล้วเกิดแล้ว
อะไรจะ จำสแกนทุส้นตีนจัดอะ
อะไรอ่ะมันให้ทำอะไรอ่ะ
โอ้ย
ถ้าชีวิต
ไม่รู้อะ
ไฟ dance
จริงกูเจอ
practice room key ไปหากุญแจห้องฝึกเต้น
ชีวิตจริงกู
ฝึกเต้นเหรอ
ชีวิตจริงกูวิ่งออกไปกูปีนรั้วโรงเรียนออกเลยสัตว์กู
ห้องไหนวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครอ่ะ
ไม่
นี่ไง
ใครอ่ะ
เฮ้ยพี่บาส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 
พี่เบสเปล่าพี่
พี่
ไอ้เหี้ยพี่บาส
เบสเปล่า
ขอลายเซ็นขอลายเซ็นขอลายเซ็นขอ
เอาเหรอพี่
พี่เบสเปล่า
ลายเซ็น
เบสเหรอพี่เบส
เออพี่เบสพี่เบส
เอาพี่เบสพี่เบส
ขอลายเซ็นนี่ขอลายเซ็น
พี่เบสพี่เบสรอก่อน
พี่เอาพี่เบสถ่าย
พี่เบสไปแล้ว
เพื่อปฏิบัติการเปิดประตูได้ด้วยไอ้เหี้ย
เปิดตรงไหนนี่อันนี้ห้องไหนเหี้ยเนี่ยเหมือนห้องวิทย์เลยว่ะ
เฮ้ย กุญแจอยู่ข้างบน
ห้องปฏิบัติการ เอาใช่เหรอ
อันนี้ห้องวิทย์ป่ะเนี่ย
เออใช่
ไม่รู้
เฮีย
โอ้พี่เบสไอพี่เออ เหี้ยพี่เบสแม่งไปแล้วไอ้เหี้ย
ชื่อเบสหรือบาสวะไอ้เหี้ย
บาส
พี่เบสพี่เบสชื่อเบส
บาสบาส บาสเบสบาสบาส
พี่เบส พี่เบสเล่นเล่นบาสจนเออไอ้เหี้ย
<laughs>
เหี้ยพี่แกเอ้ยพี่เบสพี่เบส
พี่เบส
พี่เบสพี่
พี่เบส
นี่ห้องคอมไม่เกี่ยวห้องคอมไม่เกี่ยวเรา
โรงเรียนโคตรหรูแต่ไม่น่าเรียนเลยวะ
นี่กุญแจอยู่นี่
แล้วบอกอยู่ห้องเต้นโอ้โห
เหมือนกุญแจที่ครูสมอนอยู่เลยว่ะ
เฮ้ย
อ่ะ กลับไปที่
กลับไป
อะไรอะ
โอ้โหกลับไปตึกเดิมไอ้เหี้ย
อาคารพยอมทองเจอพี่เบสแน่นอนแล้ว
กลับไป
แล้วทางออกจากไหนวะไอ้เหี้ย
พี่เบส พี่เบสครับไปไหนครับ
คือพี่เบสคือพี่จะไม่หลอกผมใช่ไหมครับพี่เบส
เราต้องกลับไปตึกไอ้เนี่ย
พี่ พี่
พี่เบสไม่หลอกแต่พี่เบสเอาไปอยู่ด้วยเลย
ตึกนาฏศิลป์ เปิดโอเค
พี่เบส
หุ้ย
พี่เบส
ใครเนี่ย
โอ้ยครู
ไม่ใช่พี่เบสแล้ว
ใคร
ตัวที่สามเนี่ยไอ้เหี้ย
ครูครับครูชื่ออะไรครับ
อ๋อเขาชี้กุญแจ
อ๋อพี่นัทอันนี้พี่โบ๊ท
พี่โบ๊ท
พี่โบ๊ท ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
กุญแจแล้วไงต่อ
พ่องอ่ะให้กูเข้าไปเอาเอา
ทำไมแล้วไงต่อเดี๋ยวกูเข้าเองกูเข้าเองเพื่อนกูเข้าเองเพื่อน
ไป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 
เฮ้ยทีโพส
กลับไปห้องครูกันนิด ใกล้ใกล้ใกล้ๆนิดเดียวนิดเดียว
เขาไม่จะวิ่งตามมาปะเนี่ย
เออว่ะ
ไม่หรอก
อุ้ยเดินเดินทั่วเลยอ่ะ
ไป โอ้ยเหนื่อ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 ย เปิดแล้วก็เจอครูอีกเชื่อกูเลย
เบสของ
จริง
กูอะไรพี่เบสพี่เบสไหมเนี่ย
คือครูสมรศรีป่ะน่ะ
พี่เบส
อะ
เอ้า
เอ้า
มีเซ็ก
ไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยห้องล็อกไอ้สัตว์
พี่เบสแอบมีเซ็กกับครูสมรศรี
โอ้ย
ไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์ไอ้ครูอะไรวะ
เอ้ยมึงใครไอ้เหี้ย ครูโบ๊ท
ใครเนี่ย
อันนี้ครู
อะไรอ่ะ
เออหิวหิว
ชยานันท์
นั่งก่อน
นั่งก่อนสิ
ชยานันท์
สิ
ทำไมต้องนั่งวะ
ผม
พี่นัทอ่านชื่อดินายชยานันท์
มาเอา
อะไร
กุญแจ
เปรมสุข
ครับ
ปุ นัก
โอ้
ไอ้เหี้ยใส่เสื้อทหารเต็มยศเลย
ใช่นะไม่ใช่เสื้อครูสิ
ไม่ใช่ ได้สิแต่เธอต้องทำข้อสอบนี้ได้ก่อน ข้อสอบสำหรับเด็ก
โอ้โหไอ้สัตว์ต้องให้กูทำ
แม
ดื้อ
ข้อสอบอีก
่
ได้ครับ
ได้ครับ
และต้องตอบของเราเองเปล่าวะ
เหี้ย
มันง่ายนิดเดียวถ้าทำได้มีรางวัลด้วยนะรางวัลอะไรอ่ะพี่เบสพี่เบสปะเนี่ย
ไม่ใช่พี่เบส
จริงกูว่ากูกระทืบรปภแล้วกูก็ปีนออกเลยอะ
ให้ทำอะไรวะ
<laughs>
อะไรอ่ะ
อะไรนี่
โอ้ย
<laughs> A A S D S อะไรวะ
28 29
ห้าบวกแปดแปดและเก้าสิบ 11 12 13
33 33 33
31เหรอ
เอ้า
33
เอ้า
31 31
33อันนี้30เชียแล้วกูตอบผิด
กูตอบถูกอ่ะ
เอ้า อ๋อไอ้เหี้ย
อ๋อผมตอบผิดอ่ะ
อ๋อกูนึกว่า
9 10 11 12 13
อ่าโอ้โห เครื่องคิดเลข อ๋อไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
3 4
อ๋อไอ้เฮียชิบหายละกูตอบผิด
เอ้ย
อะไรวะ
ข้อสุดท้ายกูตอบผิด
อันนี้8
เอ้ยผมตอบถูกหมดแล้ว
ตอบระยะกันนะตอบอะไร
อันตอบสุดท้ายตอบ15
ไม่แต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ละคนมีไม่เหมือนกัน
15เหี้ยอะไรมีร้อย
แต่เขาไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ไอ้เชี่ย100 หาร5นี่เท่าไหร่วะเนี่ยไอ้สัตว์
ชิบหายละ
100 หาร 5เหรอ
20ไง
เอาไอ้เชี่ยผมไปตอบ500
เฮียอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยได้กุญแจมานะผมได้กุญแจมานะ
โอ้โหควักกุญแจอย่างนี้เลยเหรอ
อะไรกูตอบเสร็จแล้วครับน้องเมื่อกี้แม่งก็โหลดอยู่เหมือนกัน ไอ้เหี้ยกูเห็นแม่งล้วงกุญแจออกจากปากไอ้เหี้ยโคตรโหด
เออ เออผมตอนแรกผมนึกว่าไม่งจะปากไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยโคตรเท่เลยเนี่ยนึกว่าผีชุดดำเนี่ย
ทำไปได้
ไอ้พี่
โอ๊ย
รปภน่าโดนตีน
ยามผมได้กุญแจมาแล้ว
ยาม
ว่าไอ้ยามเป็นผี
นะเปิดยังไงเหรอครับ
ไอ้ยามแม่งบิดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งหายไปแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่ยามเฮ้ย
เอา
เอา
มึงอยู่มาตั้งกี่ปีเลยมึงมาตายเหี้ยตอนนี้เนี่ย
ไม่นะ ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วสิ
พี่ยาม
ไอ้ยามตาดำจัดเลย
นอนน้อย
ไหนดูศพดิ
โอ้ยกูออกแล้วนะ
แล้วไปไงต่ออ๋อเนี่ยเปิดประตู
ออกเลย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  เย้ ออกแล้วยังเนี่ยเอาจบแล้ว
อุ้ย
พาร์ทสองยังพาร์ทสอง
ต่อ
ยี่จะได้เหรอ
<laughs>
<chuckles>
เอาให้มันจบๆไปเลย เฮียมันจะได้ตัดคลิปทีเดียว
รอดแล้วใช่ไหมวะ
แค่รอดแล้วใช่ไหมวะ
อะไร
ไม่ใช่
เวรละไฟดับอีก
เจอเด็กแว้นแน่
โอ้ย โอ้ยตัวอะไรเนี่ย
โอ้ ย
ใครเนี่ย ลอง
อ่า
ยายช่วยไอ้เหี้ย
แฟนแฟนพี่เบสปะเนี่ย
เออ
เป็นไปได้น่าจะไม่สวยอยู่
เอาไอ้เหี้ยแม่งมาเล่นในท้อน้ำเฉยเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮี้ยกว่าเล่นในโรงเรียนก็เล่นในท่อน้ำไปแหละ
ปกแล้วชกปกแล้วหลังๆ
เปิดไฟอ่ะเปิดไฟอ่ะ
โรงเรียน เรียนแทบไม่รอด
อะไรอ่ะวาว
ไปดู
วาวอ๋อหมุนวาวออกไป
ใครอะกูไปดูเข้ามาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งดึง
และไหนวะ
ไม่รู้
หาดิหาต้องไล่หา
เจอแน่เลยเฮีย
อุ้ยมาแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยดูท่ามัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปิดไฟปิดไฟปิดไฟกูปิดไฟ
ใช่ต้องเป็นไฟเหรอ
ไม่รู้กูปิดก่อน
พี่ครับพวกพี่เล่นอะไรครับพี่พวกพี่เล่นไงไม่ชวนผมเลยครับ
ไม่กูปิดไฟไว้น่ะ
คุณ คุณนึกว่า
เฮ้ยปิดไฟดิปิดไฟดิ
เราต้องปิดไฟเหรอ
ปิดไฟไม่รอดไม่รอดกูโดนแล้ว
เฮ้ยกูรอดนะ
อ๋อต้องปิดไฟแล้วอยู่ข้างๆใช่ป่าวะ
กูรอดนะเออใช่ใช่เออไม่รอดไม่รอดไม่รอด
ไม่รอด
เนี่ย
ไม่รอด
ผมเปิดวาล์วแล้ว
KaoKung
ไปครับ
Kub KaoKung Kub
ไปครับ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เอ้ยเราต้องล่อให้เว้ย โอเคครับซีน
อ้าว
ไอสัตว์ไหนมันระบายน้ำยังไงวะ
อ๋อแล้วผีมันจะไล่
มึงมันนี้ ไอ้เฮียเอ้ยอย่าบอกนะเดินไล่อะ
เอ้ยอะไรอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ย
เอ้า
เอาเหี้ยละ
อ้าวไอ้เหี้ยจมน้ำตาย
เอาไอ้เฮียไอ้เฮียไอ้เฮีย
พวกเราอะ ขาด
คืออะไรวะ
อะไรอ่ะมันทำอะไรวะ รับบันได
อันไหนรับบันไดของมึงวะ
อ๋อนี่เหรอ
ไอ้เฮียน้ำท่วมน้ำท่วมไอ้เฮีย
เนี่ย
ไอ้เฮีย
วางบันไดไว้ไหนอะ
ไอ้เฮีย
วางไว้นี่วางไว้นี่มานี่มานี่
ไอ้เฮียน้ำท่วมไอ้เฮียน้ำท่วม
วางดิ
ใครมีอะวางดิ
เฮ้ยอย่าบังอย่าบังอย่าบัง
ไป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 
ขึ้นไงอ่ะ
Let's go
เหี้ยเบียดกัน
เอาเยี่ยรอดยังไงอะ
อ๋อต้องกดตัว E กดตัว E <chuckles>
เบียดกัน
สวย
รอดแล้ว เอา part 3
Let's go เอ้ยมีสาม part ว่ะ
part นี้ง่ายสุดหรือมั้งเนี่ย
จริง
แต่ผีแม่งโหดไปหน่อย
Let's go
<laughs>
ผีนึกว่ายูเซียนโบไอ้เหี้ย
เซียนโบ
ยูเซนโบ
คิดได้ยังไง
ไอ้เฮียขึ้นโรงแรมแล้วไอ้สัตว์ตกน้ำตั้งนาน
อ๋อถึงบ้าน
มึงถึงบ้านเร็วยังวะเฮียมึงตกน้ำอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้กลับบ้าน
อ้าว
อ้าว
อะไรกัน
ถึงบ้านแล้ว นึกว่าจะไม่ได้กลับซะแล้ว
เข้าบ้านละเนี่ย
สรุปแม่เป็นผี
ตลกละ
ดึกแล้วแม่ยังนั่งรออีกเหรอวะไอ้เหี้ย
กลับมาแล้วนะแม่
โอ้โห
เขาเป็นห่วงลูกไง
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ
ไม่ใช่
ทำไมลูกมอมแมมจังไปทำอะไรมา
ตอนเนี้ย คือ บ้านหนึ่งอะเราอยู่สี่คนอะ
ไม่มีอะไรหรอกครับแค่ฝนตกจนตัวมอมแมมอะนะ
คิดเอา
อ๋อเราแม่คนเดียวกัน
อ๋อ
จ้า ขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวนะ
แม่เราชื่ออะไรดิ
แต่บทตีไปคนเดียวนะ
ครับแม่
ไอ้เหี้ยอาบน้ำไหม
ปรับน้ำร้อนสุดเลย
น้ำเย็นไอ้สัตว์
เย็น
เราต้องไปปรับน้ำร้อน
แม่เป็นผีชัวร์
แม่โดนฆ่า
มาเด้อ มากินข้าวน้ำกันเด้อไอ้าย
โอ้ย
ไอ้สัตว์โอ้โห
มึงไม่ให้กูดูข้าวได้ไหมเฮ้ย
มาลูกมากินข้าว
มาทานอาหารค่ำกันเถอะ
กูได้ยังไว
หลับแหละง่วงไอ้เหี้ย
ได้ยินแต่เสียงช้อนนี่เหี้ย เอ้ยทำไมพวกมึงไปเร็วกันจังวะ
ข้าวก่อน แน่นอนแล้วน่ะ
เอ้ยรอหลับแล้วยัง
ผมไปนอนแล้วนะครับ
เฮ้ยฝนตก
ที่ตาแล้ว
ฝันดีนะครับแม่
ฝนตก
ฉันจะนอนหลับฝันดี
จ้า ฝันดีนะลูก
ผีก็มา
โอ้ย
ตื่นแล้วไอ้เหี้ยเอากูตื่นเฉย
อุ้ยข้างหน้าข้างหน้า
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งนอนเองอะไรวะทำไมคอมพวกมึงไปเร็วกันจังอะ
เลือด ฝนเลือด
เฮ้ยทำไมผลเป็นสีแดง
อุ้ยไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วเหรอ
ไอ้ชิบตามมา
เฮ้ย
มึงอีกแล้ว
ไอ้ตัวท่อน้ำไอ้สัตว์แม่งไม่จบ
คอมพวกมึงโหลดเร็วกันจังวะ
อยู่แล้วครับ
ไอ้เหี้ย
อ๋อแล้วจบเลยเหรอ
เอ้าจบแล้ว
มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
เอ๊
เฮ้ย อีต้องมาต่อ part สองอ่ะต้องมาต่อไอ้นี่เองอ่ะ
เฮ้ย
จบแล้วครับทุกคนเป็นไงบ้างครับ สนุกไหมทุกคน
6 p.m.
ก็สนุกครับแม่สนุก
โอ้มึงฟังเวง
จบแล้วนะครับผม โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามตอนต่อไป
เฮ้ยหนุกนะ ทำดีครับทำดีเกมทำดีนะทุกคน
ทำดีนะครับทุกคน อันนี้เป็นเครดิตนะครับผมนะ อือหือ ผมลองมาอ่าน description หน่อยสิ
ผีของอาจารย์ วิญญาณของครู
อ๋อแบบนี้สร้างโดยคนไทยนะครับ
ผี เอาไอ้เหี้ยก็แบบไทย
<laughs>
แต่ผีท่อน้ำนี่คือเหี้ยอะไรกูไม่เข้าใจ
Unreal Legend นะผมนะ อ่ะ ก็ถือว่าเป็นแบบที่ดีเยี่ยมเลยนะผมนะก็รอมี chapter 2มาพวกเราเล่นกันแน่ๆครับผมนะ โอเค
เย้
ขออนุญาตปิดเสียงนะฮะ แม่งไม่ไหววะ อ่ะโอเคมา ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะผมนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ผมนะผมนะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่อง
เดี๋ยวรอนะครับ
นะผมนะก็ถ่ายทำกัน2คนนะผมนะก็สามารถดูได้ทั้ง2มุมมองเลยนะผมนะดูมุมมองผมก็ได้ดูมุมมองไอ้นัทก็ได้นะผมนะโอเค คุณมีอะไรจะฝากถึงผมได้ไหม
ผมอยากจะบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่น่ากลัวมากครับเดี๋ยวเราไปเจอกัน part สองครับผม
อ่า โอเคไปละเจอกันบายจุ๊บว่ะ
<laughs>
ผมรอเจอพี่เบสอยู่นะครับ
เอาไอ้ที่เบสหายไปเลยว่ะคนเนี้ย
แล้วขอขอบคุณ
ไอ้ที่เบสกูไม่หายไปเลย
จากก้นด้วยหัวใจจริงก้าวเกมเมอร์ทีวี2ขอบคุณที่มาเล่นเกมของเราพี่เบส
เป็นไอ้เหี้ยนั้นเล่นเดอะมิ